ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Samurai Shodown เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเก็บเวลกับ EXP นะผมว่า ทำยังไงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ เรามาดูเรื่อง พลังงานกันก่อนนะครับผม พลังงาน 1 วันจะมีให้ 100 นะครับ ก็จะรีเกมตอน 6 โมงเช้า 100 นะครับผม แล้วก็เราสามารถหา ซูชิได้จาก ตรงร้านค้า เกียรติยศนะครับ แล้วก็เข้ามาซื้อได้วันละ 3 อันนะครับผม EXP เอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะครับ แต้มก็ สามารถหาได้จากการประลองนะครับผมประลองตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยก็ประลองก็จะได้มาวันละ 300 พอดีนะครับ300 แล้วก็ซื้อซูชิ 3 อันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่า ในช่วงต้นเกมเราจะ ทำอะไรถึงจะได้ EXP เยอะที่สุดนะครับ ส่วนแรกเลยก็ภารกิจหลักครับผมเราก็จะทำภารกิจหลักมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มันจะมาหยุดตรงที่เลเวล 27 นะครับผม มันจะให้เก็บ ถึง เลเวลเท่าไหร่นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ตรงนั้นมันจะเป็น ทางตันนิดนึงนะผม ใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะครับ ก็สามารถเติม 100 100 100 อันก็ 59 บาทนะผม ก็จะซื้อซูชิเพิ่มได้เป็น 5 อัน 5 อันต่อวันนะครับผม5 อันต่อวัน ใครที่เติมครั้งแรกก็จะได้มา 200 ก็สามารถใช้ได้ 2 วันนะผมถ้าเอาไม่เอาไปลงส่วนอื่นนะ ก็ พูดถึงเรื่องต่อไปเรื่อง dungeon ก็ สำหรับเรื่อง dungeon นะผมก็ แนะนำให้ทำภารกิจไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่มัน quest หมดแล้วต้องใช้ เลเวลที่ค่อนข้างจะ สูงนะผมที่แบบภารกิจหลักเนาะอย่างเช่น 27 ตอนนี้เราเลเวล 27 แล้วก็มันต้องการเลเวล 30 อะไรอย่างนี้เราก็ ต้องเก็บเวลนะครับผมในการเก็บเวลนะครับ แล้วก็จะเข้ามาตรง ไอ้นี่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ไปอีกส่วนหนึ่งก็ห้วงโลก ปีศาจนะครับผมก็เข้าไปนะครับ ซึ่งการเลือกที่จะเก็บ นะครับผมเราก็ดูว่า EXP สูงสุดจาก dungeon เราสามารถทำได้เท่าไหร่นะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นระดับยากมากนะครับผมของ dungeon ธรรมดานะครับผมก็จะได้ EXP อยู่ที่ 81,000 นะครับผมส่วนตอนลงจบถามว่าทำไมถึงได้เยอะกว่านะผมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันจะคูณให้ประมาณ 200% นะครับผม ส่วนตรงห้วงโลกตอนนี้ผมสามารถเก็บ EXP สูงสุดได้ถึง 114,000 นะผมก็จะใช้ ลงส่วนนี้นะครับผม ส่วนเรื่องระเบิด ห้วงนี่นะครับก็จะทำให้ผมได้ EXP คูณ 2 เท่านะผมแล้วก็ ไอเทม drop 2 เท่าแล้วก็เสียทรัพยากรเพิ่มอีกเป็น 2 เท่านะครับผม ซึ่งถ้าไม่มีภารกิจก็ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับซึ่งถ้าเรามีภารกิจนะผมก็ ไม่แนะนำนะผม ถ้าสมมุติว่าเราอย่างเช่นผมมีภารกิจผ่านด่านนี้ใช่ไหมครับ ผมก็มีระเบิดถ้าผมเลือกที่จะระเบิดพลังนะผมก็จะใช้ซูชิอยู่ที่ 10นะผมส่วนติ๊กตรงข้างล่างนี้นะผมถ้าสมมุติว่าเรากดน้ำยาเนาะ ติ๊กตรงข้างล่างนี้มันก็จะเหลือแค่5นะผมแล้วก็ แนะนำให้ลงแค่5นะผมเพราะว่า จะได้ไม่เปลือง EXP ที่จะเอาไปลงใน ภารกิจถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะผมว่า EXP ในด่านที่มัน ได้มันจะคูณ EXP ยังไงนะผม ส่วนคนที่ อยากได้ ไอเทมนะผมในการ drop หรือว่า drop rate เพิ่มขึ้นนะผมก็แนะนำให้กดระเบิดได้นะผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนะ กด โอเคอันนี้ใช้5นะผมเพราะว่า ไม่มีน้ำยานะครับผมคนไม่มีน้ำยาถุยไม่ใช่นะครับ น้ำยามันหมดนะครับผมเพราะว่าน้ำยาห้วงค่อนข้างจะราคาแพงนะผมเข้าไป ห้วงมันจะมี2ฝั่งนะผมฝั่งแรกเราจะได้เคลียร์มอนเล็กๆน้อยๆนะผมส่วนฝั่งขวานะผมก็จะเข้ามาเลยนะผม แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็สู้กับบอสเลยนะผม ส่วนเรื่อง skill ของแอดผมจะ ขอไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผมรอเลเวล60 skill มีครบทุก skill นะผมเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะผม ก็จบนะผมจบไวนะ ห้องจะจบไวกันเลยทีเดียว เรามาดู EXP นะผม นี่ครับผมมันเขียนไว้ข้างหน้าว่า 101,000นะผมแล้วก็คูณมาอีก 202% นะผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับภารกิจข้างล่างนี้นะผมก็ ไม่ต้องรีบทำก็ได้นะผมทำภารกิจหลักแล้วก็เก็บเลเวลให้มันถึงแบบเลเวล60 70อะไรอย่างนี้ไปก่อนนะ ภารกิจค่อยมาไล่เก็บทีหลังตอนที่เราไม่มีอะไรจะทำแล้วจริงๆนะผม หรือว่า จะทำตอนที่ เลเวลมันตันนะผมตันก็คือ ตอนที่ภารกิจหลักไม่สามารถทำได้แล้วก็มาไล่เก็บ quest พวกนี้ก็ได้นะผมก็จะได้ EXP เพิ่มเนาะอย่างเช่น ผมกด ภารกิจนี้เนาะ เข้าด่านไป มันจะได้ EXP เท่าไหร่นะ ก็จะได้ EXP อยู่ที่ 53,000นะผมลองกดเข้าไปดูนะครับ ว่าเราจบออกมาเราจะได้ EXP เท่าไหร่นะครับผม ก็ จากการคาดเดาก็จะประมาณแสนนิดๆนะครับผม ไม่แสนนิดๆแสนปลายๆน่าจะเป็นแสนปลายๆนะ แล้วก็เคลียร์มอนไปนะครับผม ปับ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  ต่อเลย นี้ก็จะเป็นด่านค่อนข้างจะ ง่ายนะผม ง่ายอยู่ มันจะไปยากตรงพวกกิจกรรมรายวันนะผม ชื่อไป เรื่องการจัด skill ในการ สู้ บอส เคลียร์ดันแล้วก็ PVP เราจะมาพูดกันในคลิปต่อไปนะครับผม ชึบจบนะครับผม skill signature นะ เมื่อกี้50,000เท่าไหร่จำไม่ได้ นี่ก็คูณไป202% นะผม เรื่องแล้วก็ EXP จาก gate นะผม EXP จาก gate ก็จะเป็นประมาณว่า อย่างเช่นเราได้สู้ได้แบบระดับ S ผมอันนี้เยอะนะผมเยอะกว่าด่านอีกนะผมรวมก็จะเป็น เราได้ EXP จาก dungeon เมื่อกี้160,000นะผมแล้วก็บวกอันนี้อีก78,000นะผม ก็จะเป็น203,000นะผมได้กุญแจมาด้วยนะผมก็เยอะเยอะพอสมควรนะผม สำหรับ เอามา รอกดใช้ ถุย <laughs> เข้าไปครับ เราก็จะมาทำตอนที่ เราภารกิจหลักเราเสร็จแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่านะผมแล้วก็ มีการปลดล็อก ต่างๆนะผมก็จำเป็นต้องทำก็ทำเลยนะผมไม่ต้องรอนะเพราะว่าจะเพิ่มพลังลบได้ค่อนข้างจะเยอะนะผม สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมการแนะนำเรื่องเลเวลนะผม สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะผมแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ